จะได้กินวันไหนหรอ
วันนี้แหละค่ะ
พรุ่งนี้
แต่อาจจะไม่สวยเหมือนแม่ค้านะ
ฮะ
นะ
อะไร แม่ค้าขายส้มตำข้างนอกกันเหรอ
เส้นมะละกอ
<laughs>
แต่ไปกินร้านไหนมาแล้วแม่ค้าสวยอ่ะ
กินทุกร้านเลย
หนูว่าหวานเสน่ห์ไปทั่ว
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องกินแล้วไหม
น้ำปลาร้าหวานเจี๊ยบ
เขากินคนเดียว เขากินคนเดียว ทุกคนเลยว่าวันนี้จะมาตำอะไร วันนี้เห็นเครื่องส้มตำแต่มีเส้นมาม่าด้วยก็ ตำมาม่าค่ะ ตำมั่วมาม่า
อ๋อ นึกว่าจะต้มมาม่าใส่หมูยอ
ตำมั่วมาม่าค่ะ
ตำมั่วมาม่า
ก็วันนี้มีมีมีเครื่องแค่นี้
อืม
ใช่ไหม
มีเท่าที่เรามีวันนี้นะครับ
เพราะว่าเหลือจากวันนั้น
โปน <laughs> ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่แบบตำตำยำยำ
กินง่ายๆค่ะทุกคนวันนี้
ช่วงนี้กินง่ายๆไปก่อน
วันนี้ถั่ว ถั่วจะลื้อไปแล้วนะคะแต่ถ้าใครตามเพจอยู่
อืม ใช่ก็เลยไม่ค่อยมีถั่วใช่ไหม
ก็จะเห็น แล้วก็เหลือ
ไม่ต้องใส่แล้วมั้งนะปลาร้า
<laughs>
<laughs> เนื่องจากตำพริกไม่แหลกครับ
มันเป็นแค่
<laughs> ต้องแหลกเยอะก็เผ็ดเยอะนะตัวเอง
อันนี้มันเป็นพริกเอ่อไม่ใช่พริกชี้ฟ้าแห้งเป็นพริกใหญ่
เฮ้ยขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าพริกยังไงมันก็เผ็ด
มันก็เผ็ดใช่ไหม
ใช่
กินได้เนาะ
อืม
โอ้นัว
หิวแล้ว
พ่อจ๋าไม่พากเหรอ
ฮะ
คิดเองสิ
หิวแล้ว หิวแล้วเนี่ยระวังจะโดนนิ้วเนี่ยก็ไม่วางดีล่ะ
เนี่ย
เออชอบทำอะไรเสี่ยง
เอาครึ่งหนึ่ง
<laughs> ๆโอ้ยมาแล้ว พรีเซนต์รสชาติมาใส่
แม่ อืมอืมอืมวันนี้เส้นดูน่ากินนะคะทุกคน
อื อ สับเส้นมะละกอเค็มเลย
นี่ดูใกล้ๆป้าดูใกล้ๆ
ไหนไหนไหน โอ้ย
อืม
สีสัน หิวแล้ว
อีกหน่อยแม่จะไปเปิดร้านนะคะ ถามว่า
ไปไปไปลูกจ้างเขาเหรอ
ถามว่าใครลวกเส้นก่อน
พ่อลวก
มัน
โอ้ยลงไปเสร็จปุ๊บพอมันไปโดนน้ำปลาร้าแล้วมันก็จะแบบ นุ่มลื่นไง เนี่ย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 
แบบนี้แล้วกันเนาะ
ว้าว น่ากินมวก ใจคอจะไม่ใส่หมูยอให้เขาเลยเขาซื้อหมูยอมานะเขาลวกหมูยอด้วย อะไรเนี่ย
วันนี้น้ำน้อยไปเลยครับ
โอ้เส้นมาม่าเขาดูดเปล่า โอ้ เว้ยน่ากิน คือต้องอย่างนี้
อืม
อืมอร่อย
เธอได้แต่มาม่าอะ
ไหนบอกไม่เผ็ดไง เผ็ดอยู่นะนั่นน่ะแม่ เผ็ดนิดหน่อยกำลังกินนะ
เผ็ดนิดหน่อย
อืม
อืม
อืม <coughs> อร่อย
อืม
อืม เขาท่าดีนะ ก็ก็แปลกไปอีกอย่างแปลกไป แตกต่างจากเหมือนเราเปลี่ยนรสชาติจาก ยำมาม่าเนาะ มันมีรสชาติปลาร้าอะไรเงี้ย
แต่ใส่ปลาร้านัวๆว้าว
มีผักด้วย อืม กินเพลินเลย อืมรู้ว่าไม่ชอบใช่กินอะไรเต็มที่ <laughs> แล้วกินไปกินมามันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่กำลังอร่อย
อืม
อืม วันนี้เส้นส้มตำดูน่ากินนะ
ว่า เส้นมะละกอ
เส้นมะละกอ
เหมือนยำนะคล้ายๆแต่มันมีกลิ่นปลาร้า
อืม อืม
ประมาณแค่นั้นเอง
ใช่
ใครเขาก็ตามกินตำมาม่าพ่อ
ก็เราเพิ่งเคยกินไงอร่อย อืม กินเพลินเลย
โอ้ ไม่หล่นอ่ะ
อืมกินเพลินจัดอร่อยจริง อร่อยจริงๆอืม กินกับมะเขือก็อร่อยนะกรุบกรุบด้วย
นี่วันนี้ไม่ได้มะเขือเทศ สรุปแล้ววันนี้ไม่มีไมค์พูดไปจะได้ยินไหมคะ
ได้ยินเบาๆตอนแรกว่ากินไปกินมาเหมือนไม่เผ็ดตอนนี้เริ่มเผ็ดละ เผ็ดนิดๆเผ็ดกำลังอร่อย อืม เส้นมาม่าสองห่อนะหมดละ หมูยออีกหนึ่งอันมดนะแม่มดมดทางนี้ คนละซีคนละซัด
ถ่ายนานเลย
หมดแล้วเดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จปุ๊บเราต้องออกไปรับเด็กๆวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนเนาะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ย แหมนึกว่าใจดี ไม่ใช่กุนเชียง
นิดนึง
<laughs> ไม่เอา